ตั้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้ไหมจะไปไหนครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวพายเรือ เราไปตลาดน้ำอัมพวา แล้วก็เชอจะกินไอติมใช่ไหม เชอขอกินไอติม
จะกินไหมอ่ะ
กิน
กิน
กินทั้งคู่เลย แต่ตอนนี้เราอยู่ร้านขนมจีบซาลาเปา เราไปสั่งมาแล้วครับ เดี๋ยวรอมาอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตู้ก่อน อันนี้ครับ ก็คือเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เลย ก็คือเราชอบอันไหนเราก็หยิบใส่ถาดใส่ถาดอันนี้
เกี๊ยวอะไรอ่ะ
แล้วก็ไปให้เขานึ่งกินสดเลย
เกี๊ยวอะไรอ่ะ
อ่านสิอันนี้เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวซ่าหมู เกี๊ยวซ่ากุ้ยช่าย เกี๊ยวปู เยอะแยะไปหมดเลยลูก
ไหนเกี๊ยวซ่า
นี่ไงลูก พ่อไปนึ่งให้แล้วเดี๋ยวเขามาให้
จะไปกินเกี๊ยว
นี่ เราชอบอันไหนมีซาลาเปา มีหมั่นโถ เราชอบอันไหนก็ไปให้เขาได้เลย
นี่ซาลาเปาจิ๋วเต้าหู้ปลา
แล้วเขาก็นึ่งมาให้เรา ใช่ เต้าหู้ไส้ปลาไข่ปลาสลัดกุ้ง
ใส่สลัดอืม
อ่ะเดี๋ยวรอกับข้าวเสร็จเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้มันคืออะไร
แล้วเดี๋ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวกันต่อ
ไหนซาลาเปาสีชมพู
ไปตลาดน้ำอัมพวา อยู่ข้างบนลูกนี่
นี่
เดี๋ยวพ่อให้ดู พ่อให้ดู นี่ลูก ไส้ถั่วแดงนะเป็นสีชมพู อ้าวปะกลับโต๊ะกัน รอกับข้าวมา ตอนหลบพร้อมทำงานหน่อยเร็ว ขอตะเกียบแจกหน่อยครับ กินอะไรไม่ได้เลยไม่มีตะเกียบ ถ้าแกะให้ด้วยนี่คือแบบแบบน่ารักที่สุด ถ้าลูกแกะให้ด้วยนะ แต่ลูกแกะเป็นไหมอันนี้ไม่รู้นะ
เก็บเป็น
ไม่เชื่อหรอก
อยากรู้
อย่าเพิ่งต้องรอน้องยื่นให้เอง และนี่ผมดูทรงผมทำเองนะครับ เละครับเละ แชมป์จะไปไหน วันนี้เราจะทำอะไรกัน แชมป์เนี่ยเนี่ยไปแกล้งน้องน้องก็งอนอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องเขาเสิร์ฟเอง
เอาแกะให้ทำไม
อืม เดี๋ยวน้องเขาแกะให้เอง
มันตก
ไม่เป็นไรเอามาให้พ่อตกแล้วไหมพ่อพ่อขอนี้ได้ไหมครับ พ่อขอนี้นะ โอเค ขอบคุณครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วนี่ตกอีกแล้ว
อืมอืมนี่ก็ไปยั่วอารมณ์น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีพี่แชมป์โชว์
แม่แกะเอง
โอเคนี่ต้องตามใจน้องนี่ว่าน้องจะให้แกะเองไหม
แม่แกะเอง
ใครจะกินไอติม
ไม่น่าเอาตะเกียบเลยฉัน
ใครจะกินไอติมเรือพายบ้าง แชมป์
แม่
ไม่สนแล้ว ไม่สนพ่อแล้ว
อันนี้ของแม่แม่เอาออก หกสื่อ
เออเก๊กฮวยนี่กินทั้งหลอดเองได้เลยกินทั้งขวดเองได้เลยเลย
ไม่ถ้าไม่คุยไม่กิน คุยก็ได้ตอนก่อนคนจะโคเออร์เกิดจะ
ไม่ได้ ได้ครับแต่น้ำแข็งตลอด เออเชอเอานมชมพูเชอเอาไหนลูก หลอดสีอะไรครับ
มิ้นมิ้น
มิ้นท์นะ โอเค นมชมพูให้ทายที่แก้วเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กไม่รู้ราคา
ฮะ อะไรนะ
หนึ่งร้อย
ไม่ถึงนมชมพู
แปดสิบ
ถูกกว่าห้าสิบ
สี่สิบ สามสิบ
ถูกต้อง
ก็ดูแม่ทำมือ
ร้านนี้เท่าไหร่ ของใครนะ
สามยี่สิบ
ของใครนะ
ยี่สิบสองสิบ
สองสิบ
ยี่สิบ
เบาๆงงเลยพ่องงเลยเจอสองสิบเข้าไป
ยี่สิบ สามสิบมีด้วย ก็จะกี่สิบ
สามสิบเท่ากันแต่ว่าของพี่แชมป์ต้องรอน้ำแก้วน้ำแข็งก่อน อันนี้ของใคร เท่าไหร่
เอาแก้วน้ำแข็งทำไมฉันไม่เอา
สามสิบ
ของพ่อต้องใช้ต้องใช้มันหวานไปลูกต้องเจือน้ำแข็ง
พ่อสามสิบ
โอ้ถูกต้อง
ฉันจะใส่อันนี้
เดี๋ยวหกเอาได้เอาสิ อ่ะพี่ชันจะกินเป็นคนจีนให้เค็มเทลูก ได้ลูก
อันนี้คือซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศอะไรใหญ่ขนาด
ตัวมันหก
แต่พี่แชมระวังหกนะ
อุ้ยดูน้ำเชื่อมสิ
โอเค
ดูน้ำเชื่อม
สามสิบบาท
นี่มันน้ำเชื่อมหรือน้ำอะไร
ใส่จองน้ำตาล พี่แชมปิดฝาด้วยลูก
ต้องกดน้ำมั้ง แก้วน้ำใช่ไหม
แก้วน้ำน้ำแข็ง
ทำไมมันเล็กจัง
อ้าวรอกินหมั่นโถมีใครชอบหมั่นโถมันก็ไม่รู้
เลย
เยอะไหมเนี่ย
เยอะ
ของใครบ้างแบ่งกันนะลูก โอ้โหเพียบเลย
ไหนมันโถ
เพียบเลย
อันไหนมันโถอ่ะ
ทายสิ ทายสิอันไหนคือหมั่นโถ
นี่
ไหนอันนั้นซาลาเปาสีเขียว
มันผมเมนู
มีนมข้นไหม
พอนูน
โอเคขอนมข้นครับ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆลูกมันร้อนอยู่ด้วยรอก่อน
ก็จะ บอกว่าไหนคือมันโถไง
น้องเชอว่าไหนมันโถล่ะ
อันนี้
อ่าเอาไปหน้าเชอเลยจ้ะรอนมข้นก่อนนะลูกนะ
กินด้วย
กินด้วยถ้าไม่พอเดี๋ยวพ่อสั่งเพิ่มให้อีกมันโถมีสองสีนะเชอ มีสีขาวกับสีม่วงเป็นเผือกนะลูกนะ มีมาม่าให้เด็กกินด้วยเหรอหนูแกอร่อยใช้ได้เลยเนี่ย เชอเป็นไงบ้างลูก
อืม
ของพ่อจีบกุ้งโอเคเลย จีบกุ้งนิ่มกำลังดีเด้ง ดีเลย
ใช้มือ
วางเลยครับพี่ขอบคุณนะครับคืออะไรอ่ะ อ๋อฟองเต้าหู้ทอดโอเคครับตั้งตั้งตั้ง
สั่งไปค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็ก
ตักเอาไปเลย
เธอ อะไร
มันคำใหญ่
ๆอันนี้คือฟองเต้าหู้ทอด
อืม
อันนี้คือการ
อ่ามีมาม่าหมูเด้งด้วยครับ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลยแล้วก็ตอนนี้สั่งมันโถไปอีกสั่งขนมจีบอีกเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อัมพวาต่อบ๊ายบุยค่ะ
อะไรอีก
อร่อยอีก ดูดิ ไม่ธรรมดาครับ ได้กินมาม่าแล้วถูกใจ ทุกคนถ้วยสองครับ ถ้วยสองครับผม มันแซ่บหลายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็นี่คืออารยธรรมของเรา สี่คนพ่อแม่ลูก โอ้โหอย่างโหด
คือเตะ
นี่ว่ากุเต๋นะโหดมาก ยังโหดจ้า มื้อนี้แปดร้อยบาท ถูกกว่าที่คาดไว้นึกว่าพันกว่าเชอเชอลงมาลงมาลงมา ลงมา
ไว้หน่อย
กระโดดเพียงนี้ตกจ้าไม่ตกเนี่ยจริงก็กระโดดมาสิ
เบียร์
เมื่อกี้ยังโกรธอยู่เลย
อันนี้มาถึงที่พักแล้วนะครับเอาปะอันนี้หลังแรกเอาไปดูไปดูอีกห้องนึง
พอจะ อุ้ม
ตัวเลยยุ่งนอกครับลูก
ไปเร็ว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 ตรงนี้อยู่ติดน้ำยุงเยอะ เอาเชิญตามพี่ไป
เข้าได้เลยจ้ะ
จับน้องไปลูกระวังล้ม
ใครอ้วนต้องจับเหมือนกัน
อ๋อมีที่พักสองโซน
เดี๋ยวเราไม่อ้วนนะเรากอดกันเนาะ อยู่ใกล้กันกับคน น่าเกลียดช่วยดู เห็นน่าเกลียด
ให้หมด
เจอเข้ามา เย้
โอเค
ไม่แต่เราอยากนอนกันเอง
อ๋อนอนกันเองก็ได้พ่อแม่เฝ้าอยู่ตรงนี้นอนกันเองได้เปิดประตูไว้ได้
เชอข้าเราตรงนี้นะเดี๋ยวข้าตกเตียง
โอเคไหม โอเคอ่ะนอนกันเลย
ไม่เอาเดี๋ยวก็จะตก
ตอนนี้เราอยู่อยู่รีสอร์ทอยู่บ้านสวนอะไรใครรู้ชื่อ
สวน
บ้านสวนลีลาวดี มีหนึ่งห้องนอนครับสองห้องนอนครับหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็ติดน้ำด้วยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อัมพวา
ห้องเยอะมากนะคะถูกด้วยเนาะ
ห้องเยอะมากเลยถูกด้วย โอ้นี่ไง โอเคตอนนี้มานั่งกินข้าวตรงนี้ได้แก
หมูกระทะไหมหมูกระทะจิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ยมีนะ
ตัก
สั่งได้นะ
ตักนึกว่าเตรียมนุ่มไปกระโดดเจ็บตูดสรุปทำไมเตียงแข็ง <laughs> กดตูดไม่แข็งเหรอ
ไม่อันนี้มาดูเมื่อกี้ฉันทำแบบนี้อ่ะ เมื่อกี้ฉันทำแบบนี้แล้วก็
โอ้
เจ็บตูดเลย
เด็กลืมอะไรเด็กลืมพาไปดูห้องน้ำ
ว้าวจริง นี่
เออ
โอ้จริง
ไปดูห้องน้ำ
ฮะ เจ็บผู้โคตรเจ็บ
เดี๋ยวไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ต่อไปไม่พูดโอเคห้องน้ำ
เจ็บไม่เจ็บพี่ชอบ
แล้วนี่ประตูอะไร
เฮ้ยมันเปียกอ่ะ
มันเปียก อ๋ออันนี้เชื่อมมาถึงตรงนี้ได้เอาเราออกทางนี้ก็ได้ลูกออกได้สองทางเลย โอเค
แต่เท้าอยู่ตรงนู้น
โอเคเราอยู่ได้สองเราน่าจะอยู่ห้องนี้เป็นหลัก
อันนี้ฉันจะนั่งกับเธอ ตรงนี้ไอ้
นี่เราไปเดินดูข้างหน้ากันก่อนแชมเชอเรานอนห้องนู้นกันไหม
เชฟจับ
หน้ารองเท้าพ่อ
ไม่
รองเท้าพ่อเดี๋ยวล้ม
จะเอาออก ไม่จะเอาออกให้
ก็ออกให้อะโอเค นะ
พ่อดูแชมนะพ่อดูแชมนะ
อาใส่ไปเลย นี่ไงเธอเอาเปลือกหอยมาทำแบบนี้สิ
พ่อดูพี่นะ
นี่ไง
เธอว่าจะทำอยู่
อืมมาทำโมบายสิ แล้วติดน้ำเลยเปิดตรงนี้ไปก็เป็นตรงกลางที่มาเมื่อกี้เอาเด็กเอาห้องไหนมาเลือก
เจ้าหมา เจ้าหมา
เรานอนห้องไหนกันไปเร็ว เข้าไปเราห้องไหนกัน
หนาหนา
เชิญมาเร็วยุงเข้าห้องนี้ดีกว่ามั่งคนละเตียงไปเลย เนาะ
คนละเตียงไปเลย
เราห้องหลังไม่ต้องให้ใครนอน
ห้องหลังไม่ต้องไปใช้หรอก
แล้วเราจองมาทำไมเยอะขนาดนี้
นั่นนะสิ ตรงละสิบเอ็ดคน
เราจองสำหรับสิบเอ็ดคนแต่เรามากันสี่คน ค่าที่พักเท่าไหร่ใครทายถูก ค่าที่พักเท่าไหร่
สองร้อย สอง
มึงแพงกว่านั้นสิ
สองพัน
สองพันเกือบถูกแล้วอีกนิดนึง
สองพัน
ถูกกว่าสองพันห้านิดเดียว
สองพันสี่
แพงกว่าสองพันสี่นิดเดียว
ห้าพัน สองพันสอง
เอ๊ะเดี๋ยวนะพ่อจำไม่ได้
หนึ่งร้อยสองพันสองสองพัน
สองพันห้าร้อย นอนสิบเอ็ดคน
แต่เราอยู่กันกี่คน
สี่คน
วันนี้คนละเตียงเชิญลงเตียงนั้นเหรอ
นี่นะคนละเตียงเลยนะ
ฉันมาเตียงนี้
อ๋อมีซิงค์ล้างมือด้วยมีห้องน้ำในห้องนี้อีกสองห้องน้ำ
ฉันก็ตกเตียง
แล้วก็ตอนเย็นเราจองหมูกระทะไหม
บอกแล้วว่า
หรือว่าเราไม่เอาหรือว่าเดี๋ยวค่อยบอกเขา
เธอรู้แล้วความ
เดี๋ยวโอ้โอ้เหยียบเท้า
ไม่สน
เด็กๆเด็กกินหมูกระทะริมน้ำไหม
เจนนี้ก็ได้นะ
เอาไหมกินไหม
ต้องมีมาม่านะไม่งั้นกินไม่เป็นเฮ้ยออกไป
มี
ไม่เอา
ไปพี่ห้ามพี่เธอกระโดดมาตรงนี้เดี๋ยวต้องตกแล้ววะกระโดดมาสิ
ที่นี่ใจดีค่ะ เก็บมะม่วงทำน้ำปลาหวานให้ด้วยนะคะ
พี่เจ้าแกจับไปไม่เอาเล่น
เก็บจากต้นเลย
เก็บจากต้นเลยค่ะทำให้ลูกค้าทาน นี่ค่ะ เรามาตักปลาเข็มกันได้เอาค่ะ คุณป้าให้เออเพลงแชมเปญไปมา ได้ค่ะ ขอบคุณค่ายังลูกขอบคุณค่ายัง
ฉันอยากตักอ่ะ
เออเขินดิค่ะ อ๋ออันนี้พาเด็กๆมาตักปลานะคะ
ถือถือ
อยู่ไกลๆลูกอ่ะแชมเปญตักก็เลยปลาตรงนั้นลูก
ปลาเข็ม
ใช่ค่ะ
ปลาตัวนี้
เจอขยับไปหน่อย
เธออยากตัก
สลับกัน
ว้าย มันหนีเร็วมากอ่ะ โอ๊ย ทำไมมันเร็วมาก
มันเร็วลูก
แล้วแม่ทำได้ไงอ่ะ
เก่งนะเธอเนาะ
แม่ตักรีบตักเลย
เหมือนตักอะไรนะ เหมือนตักปลางานวัดนะลูก ให้ไปอย่าเข้าใกล้ระวังตกเอามาไกลๆหน่อย
ตกน้ำอ่ะถ้าตกน้ำมีใครช่วยเธอไหม
ไม่มีไม่ว่ายน้ำไม่เป็น
ป้าก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
ดิฉัน
ก็ต้องว่ายขึ้นมาเองจะเป็นนั่งรอเดี๋ยวมันก็ว่ายมาหาเราลูก กิจกรรม ตักปลา
เชอขยับ
แม่จะขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ไงเพียบเลย
พี่จำต้องเร็วๆ นี่นี่มานี่ให้ ปล่อยก่อน
มีคนช่วยตัก
ปักเสียงที่ปล่อย
ทางเลยนะ รู้ไหมว่าเธอถ่ายถ่ายวิดีโอนะ
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
มาแม่มาช่วยตักเอง
ต้องไปตักตรงนู้นน้องเชอเดี๋ยวตกน้ำน้ำมันลึกลูก
ไม่ เธอทำไม่ได้ แล้วก็ตกอ่ะดูน้ำมันแรงด้วยนะ
พี่แชมระวังด้วยนะ คะ ไปไปตรงนู้นตรงแชมไปไปตรงนู้น ก็คือเขาบอกว่านั่งตบปลากันได้เยอะเลย เห็นไหมหนุมันมาใหม่แล้วเห็นไหม นี่ค่ะปลา
มันตักไม่ถูกอ่ะ
เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะว่ายมาใกล้ๆเราเราต้อง ยืนอยู่เฉยๆก่อนเธอระวังโทรศัพท์มาม้าตกนะลูก
ตกไปซื้อ ตกไปสิแม่
ฮะ พี่แชมคะ
ไม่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 ต้องไปตรงนู้น
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไปอันตรายแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
นู่นมันอยู่ตรง
พี่แทมา
เดี๋ยวปลาก็ว่ายมาหาเราแล้วเธอเนาะ
เมื่อกี้แม่ทำ
เขาจะว่ายมาเรานั่งรอเฉย
แม่ แม่รีบตักรีบตักเลยอ่ะ
ๆใช่
ตอนนี้อยู่หน้าที่พักนะครับมีเด็กมาตักอะไรนะปลาเข็มเหรอ แล้วเอาที่ตักมาให้ด้วยไม่เท่าไหร่ทุกคนมีมะม่วงมาด้วยเก็บจากต้นมา
เมื่อกี้ขี่คอเก็บไปแล้วในมือ
เดี๋ยวเอามะม่วงมาให้ดู มีเด็กมาตักปลาก่อนตอนนี้
เธอจุ่มไปสิลูกงัดขึ้นมาจุ่มไปลึกๆเลย
ส่วนคนพี่เล่น iPad จ้า อันนี้บรรยากาศ
มันไม่มา
ก็คือติดที่พักเลยนะครับ ติดน้ำแล้วก็หิ่งห้อยเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนเลย นั่งอยู่หน้าบ้านตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีบริการ หมูกระทะ ด้วย เดี๋ยวกำลังคิดกันอยู่ว่าจะกินหมูกระทะที่โรงแรมดีไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตลาดอัมพวากันก่อน
นี่ เอาแจก
โอเค นี่เขามีเสิร์ฟมะม่วงให้ด้วยนะครับก็คือเก็บมาจากต้นนี้เลย
โอ้ยเชฟ
เก็บมาให้อย่างนี้เลย
อันนี้จะเก็บเอง
โอเคเข้าไปเข้าไปกินน้ำโอเคโอเคนี่
อันนี้เธอเก็บเอง
ได้โอ้นี่เชอเก็บเองสุดยอด วันนี้เราไม่ไปตลาดลูกเราอยู่นี่กินหมูกระทะกันตอนเย็นโอเค
อันนี้เก็บ
โอเค อ้าวเดี๋ยวมันไม่จับหน้าเชอ โอเคไปเดินตอนนี้เชออยู่ที่ไหนคุยด้วย
ตอนโต๊ะ
ตรงแล้วไม่โดนบล็อกไม่ใช่โดนบล็อก เอาเธอตอนนี้เธออยู่ไหนบอกเร็ว เราอยู่โรงแรมเธอกำลังจะไปไหนไปเซเว่น
อะไรอ่ะ ใช่พี่แซมไก่
ไก่ น่ารักจัง
น่ารัก
น่ารัก
น่ารัก พี่แซมอย่ามาพัก เสือกขอนั่งเก้าอี้ก่อน
ไปขอนั่งเก้าอี้ก่อนไหน
มันคือเก้าอี้
ขึ้นไปนั่งขอถ่ายรูปเธอขอเก้าอี้หน่อย
ขึ้นไม่ได้
จะได้นั่งไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้แม่ชีวิตยูทูบเบอร์ ปะ เจอตรงนี้ปลาไหมแชมไปดูซิ น้องเชอถือสูง สูงไป ต่ำลงโอ้ยสูงเกิน
ตอนตอก เมื่อกี้
สีแดงเหรอ
ส้ม
ไม่มีมั่วซั่วตลอดเลย
คนเลือกมันเห็น
ไม่นั่งชิงช้าหรอไม่นั่งชิงช้า
ก็จะไม่อยากกลับ
ตอนนี้ขอขึ้นรถไปซื้อ ไปซีเจก่อนไปซื้อเสบียงกินหมูกระทะตอนเย็นกันจ้าไป แชมป์เชอร์ขนมกี่ชิ้น
หนึ่งร้อย
โอ้โห เจ้าตังไหนจ่ายหนึ่งร้อยชิ้น
คนละห้า
คนละห้าโอเค อุปกรณ์หมูกระทะเรามาแล้วจ้า นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งกันอู้ นี่เดี๋ยวเรานั่งทานกันตรงนี้ครับไปริมน้ำเลย รอ รอเตามาส่งก่อนก็ได้ทานแล้ว นี่คุณลุงเข้ามาแล้ว อ่าหมูกระทะเรามาแล้วจ้า ริมแม่น้ำเลยเขาเรียกแม่น้ำคลองมากกว่าเนาะ ริมคลองครับ แล้วก็มาดูเด็กๆกันหันไปดูเด็กๆหนึ่งสองอ่าเด็กๆเล่น iPad ต้องโดนไม้เรียวไหมแม่
เพื่อนหนูไปไหนอ่ะ ไม่โดน
ถัดไป ไม่สนใจเลย
ไม่
ไม่ช่วยนะโอเคโอเคไม่เอาโอ้ร้องไห้โอ้เด็กๆร้องไห้
อ่ะ กดแล้ว
อ้าวถ้าโกรธอย่างนี้ต้องยึดโทรศัพท์ไหมแม่ ไปแล้วจ้าได้แล้วใช่ไหมหลับคาเรือเลย
ใช่
นะ หมูกระทะริมคลองริมแม่น้ำเป็นไงมั่ง
ยัมมี่
ยัมมี่เข้าปากหรือยังยัมมี่อ่ะ
ยัมมี่เพราะอะไรรู้ไหมมีมาม่า
มีมามา
นี่ไง
กี้มันหนักแม่ก็ว่าจะยกให้เธอเองจะแม่ยก
อ๋อ จะยก
แม่ไปนั่งหันไปเมื่อกี้
อยู่เด็กๆไปก่อนนะครับเด็กๆกินมาม่ากันเก่งมาก
รอบแรกเธอกินมาม่าหมด
ๆรอบสอง
รอบแรกมีน้ำแดง
รอบสองหมดไหม
ไม่รู้อ่ะ
เอาขนมนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะลูก อ่าน้องเชิญมานั่ง ระวังขานะลูก มีข้าวเหนียวไก่อีกนะ
กลางคืนมีข้าวเหนียวไก่นะคะ
เธอชอบแต่กุ้งเธอไม่ชอบมาม่าเฮ้ยเธอต้อง
เด็กๆเดี๋ยวประมาณสามทุ่มคุณลุงเขามาปิดไฟให้แล้วดูหิ่งห้อยตรงนี้เลย ไม่ต้องนั่งเรือโอเคไหม โอเค
ไปนี่
ยังไม่ได้ถ่ายเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ยำนี่ไปบุย ยำนี่ไปบุย
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
ขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะครับ
ครับครับ
ไหนมัมมัมโชว์สิ
คีบไม่ได้ ไอ้เธอคีบได้
เฮ้ยใช้ตะเกียบเป็นแล้ว โอเค มา
เอาจับทีละอย่างให้หลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อลูกใส่วางบนบาตรโอเค
เอาทีละอย่าง เอาแม่จับให้เอา
<laughs>
แล้วมัน
อาใส่บาตรให้หลวงพ่อลูก โอเค
โอ้ ถึงต่อ
โอเค
เอามาจับใส่อีกก็คือ เอาใส่เอาใส่ใส่ใส่อีก โอเคแล้วโอเค เอาใส่อ่ะอันนี้นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งละ
ยมเอา หาปุราปาริปุเรนติ
เธอจะมาเก็บแก้ว
จับแชมจับแก้ว
สาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
นี่เทตรงตู
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพ
หน่อย เจอเทให้หน่อย เทในลูกเดินเข้ามาเท
อ๋อเขายังไม่ได้เลย
ตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน
อ่ะ
เอามาลูก
อยากให้แม่
เอาแม่เทเอาแม่เท โอเค ไป
นอน
ง่วงนอนนอนต่อได้ เชอบอกว่าอะไรนะ ตักปลาก็ติดใจเหรอ ติดใจเลยเหรอ
อยากตักเปล่างานว่ะ
อ๋ออยากตักปลางานวัด โอเคเอาไป
แต่นี่มันไม่ได้วัด
นี่ไม่ใช่วัดก็ตักได้เอาตรงนี้นะลูกอ่านี่นี่นี่นั่งเลย นี่นี่นี่เต็มเลย
เอากับ
เจอเต็มเลย โอเค เมื่อวานเรามาคือน้ำมันลงไปเยอะมากนะครับ อ่าได้แล้วถึงตักปลาแล้ว ตื่นเช้ามาใส่บาตรเสร็จปุ๊บตักปลาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เอาใหม่
คือว่า
เอาใหม่ เอาใหม่
คือไปไหนหมด
หนีไปไหนหมดค่อยๆเล็งระวังลื่น ตัวเองระวังลื่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตะไคร่เห็นไหม เดี๋ยวจะล้มลง มาค่อยๆตักพ่อนั่งเป็นเพื่อน
รองเท้าหรือ
ไม่เป็นไร นี่คือบอกพ่อว่าจะออกไปซื้อข้าวกินนะครับ แต่ว่า ขอตักปลาแป๊บนึงก่อน ใช่ไหม เชอขอตักปลาแป๊บนึงก่อน เชอลื่นนะลูกมันเป็นตะไคร่นะเนี่ย ระวังนะพ่อยังไม่
ใส่แก้วด้วย
ได้ เดี๋ยวพอตักได้แล้วไปเอาแก้ว เชอมาใกล้ๆพ่อดีกว่า พ่อกลัวเชอล้ม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตะไคร่หมดเลยลูก มันลื่น โอเค อ่ะนั่งลง นั่งลง อ่ะแล้วรอ
ตรงนู้น
อ่า เต็มเลยตรงนี้ เมื่อคืนฝั่งตรงข้ามนี่มีหิ่งห้อยด้วยนะครับ ที่เราดูกันเมื่อวาน อือความสุข ความสุขของเชอ ความสุขของน้องเชอคือการตักปลาใช่ไหมลูก ชอบมาก
ทำไมมันหนัก
หนักสิ ก็ใส่น้ำใส่ตะไคร่เข้าไปมันก็หนักขึ้น จะตักถึงกี่โมง
ไม่รู้
ยี่สิบพันร้อยโมง
ไม่รู้
หนึ่งร้อย เธอชอบพูดสามพัน
ไม่รู้
ใช่ไหม เธอชอบพูดสามพัน
เมื่อกี้จะเห็น
ไหนหันมาคุยกับกล้องด้วย
ไหม
เธอสนุกไหม
แต่ไม้มันจะหล่นด้วยอะ
สนุก รอรอรอเดี๋ยวปลาก็มาใจเย็นๆ ใช่ไหมห้ามใจร้อน ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรเสร็จแล้วตักปลาเฉย
เกลียด
ระหว่าง
น้ำน้ำหยดมันก็ไป
น้ำหยดมันก็ไป ที่จริงก็พ่ออยากพาเดินไปนะ แต่ว่ามันลื่นพ่อกลัวล้ม แล้วก็ตรงนู้นที่เราไปตักเมื่อวานน้ำขึ้น ลงไปไม่ได้ครับเปียก ก็เลยได้แค่อยู่แค่ตรงนี้ เชอจำได้ไหมเมื่อวานน้ำมันย้อนไปทางนู้น เชอน้ำมันไปทางนู้น แต่ตอนเช้าน้ำมันย้อนไปทางนี้ เห็นไหม เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงลงน้ำก็ลงไปทางขวา แล้วพอดึกๆน้ำก็ไปทางซ้ายน้ำขึ้น
อะไรเนี่ย
ใช่ไหมพอเมื่อวานตอนเที่ยงเรามาน้ำมันลดลงไปเยอะเลย
ตักไม่ถึง
ตักไม่ถึงค่อยๆตักค่อยๆดู น้องเชออยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหม แต่น้องเชอต้องระวังตกน้ำ
แต่ตัวนี้ตัก แต่ตัวนี้ยังตักไม่ได้สักตัว
เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวให้แม่กั พี่เปนด้วยนะ โอเคไหม โอเค นั่งชิลสบายเลย นั่งตกปลาสบายเลย